สวัสดีครับ หนูทดลอง Lazada ครับผมกลับมาอีกแล้วครับผมรีวิวสินค้าจาก Lazada นะครับรีวิวแบบบ้านๆเพราะทุกสิ่งทุกอย่างในจักรวาลรีวิวได้ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ คิดว่า มันเป็นเฉพาะกลุ่มนะครับผมบางคนอาจจะไม่สนใจตัวนี้มันเป็นสินค้าสำหรับชาวบลิงโดยเฉพาะนะครับผม เป็น Lomo Card นะครับผมเจนนี่30 รูป ใน30 รูปเนี่ย เซตนี้ผมซื้อมา26 บาทมั้งถ้าจะไม่ผิด26 บาท ไหนเอ่ย ชาร์จ โอเค27 บาท27 บาท โอเคเดี๋ยวเราจะมาดูว่า เรามีอะไรเจนนี่มั่ง มีอะไรมั่ง เรามีรูปไหนมั่งเอ่ย ครับผมทั้ง30 รูปนะครับเผื่อใครสนใจนะครับสำหรับชาวบลิงนะครับใครที่ไม่ใช่บลิงก็อาจจะไม่สนใจก็ ปล่อยผ่านข้ามไปไม่ต้องดูคลิปนี้นะครับผม แม่เจ้า เห็นกันไหมเอ่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32จะบ้าละ30 เองนับเพลินโอเคครับมันมี30 รูป นี่ก็คือสำหรับชาววิ่งที่สนใจนะครับคุณเห็นรูปในเซตนี้แล้วว่ามีอะไรบ้างถ้าสนใจจริงๆราคาแค่27 บาทหมายความว่าตกแผ่นหนึ่งไม่ถึงบาทแผ่นละไม่กี่สตางค์นะครับผมถ้าสนใจอยากมีคอลเลกชันนี้ไว้สะสมกันหาได้ใน Lazada นะครับผมมีหลายร้านนะครับผมมีหลายราคาแต่ผมคิดว่าผมหาเจอร้านที่ถูกที่สุดแล้วแต่อาจจะมีถูกกว่านี้นะครับ26 บาท25 บาท อาจจะ24 บาทถ้าหาเจอนะครับผมถ้าเจอก็ คอมเมนต์บอกกันด้วยก็ดีครับผมแต่สำหรับที่ผมเจอนี่ร้านไหนผมไม่บอกครับเพราะว่า ผมไม่ได้มาโฆษณาให้เขาผมแค่มาบอกให้ว่า ให้รู้ว่า มีของแบบนี้ขายในจักรวาลนี้แค่นั้นนะครับผมยังไงก็ขอบคุณมากครับผมที่เสียสละเวลาดูคลิป ก็ไม่บ้าไม่บอนะ คลิปที่แบบเฉพาะทางที่ใครชอบบางคนนะครับอะไรแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวโอกาสหน้ามี อะไรที่น่าสนใจผมจะนำมา รีวิวให้ดูกันครับผมขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ